ยินดีด้วยกับที่เธอทั้งหลายได้มีโอกาส เจริญสมณธรรม ยินดีด้วยที่เธอมีกำลังใจเห็นความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา แล้วก็ยินดีด้วย ที่เธอตั้งใจที่จะละความทุกข์ทั้งหลาย นำไปสู่ความสุขอันที่สุดคือนิพพานเป็นที่ไป ก็ขอให้ผลของความตั้งอกตั้งใจของเธอทั้งหลายเหล่านี้จงสำเร็จเป็นผล ขอให้ความดีที่เธอสะสมกันเพื่อเป็นกำลังเสบียงของตน จงได้ใช้มันให้เป็นประโยชน์ก่อนที่จะละขันธ์ห้าไปให้ได้ ขอให้ขันธ์ห้าเหล่านี้จงอย่าได้เบียดเบียนหรือก็มีสิ่งใดมาอาศัยขันธ์ห้าของเธอเข้ามาเบียดเบียนจิตใจของเธอให้มีความทุกข์และความกระสับกระส่าย หากจะเกิดอันเป็นวิบากกรรมสิ่งใดก็ขอความรู้ยิ่ง ในสิ่งที่เธอได้ศึกษาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จากครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงช่วยค้ำจุนจิตใจของเธอให้มีความกระจ่างสว่างไสว ดับซึ่งความมืดมนและเศร้าหมองภายในกระแสของใจของเธอได้สิ้น ขอให้สิ่งที่บังเกิดขึ้นในใจของเธอจนดุจดังแสงสว่างไสวของเหล่าพระอริยะทั้งหลายอันมีโสดาปัตติมรรคจนถึงอรหัตผลได้พึงบังเกิดอยู่ในเนื้อใจของเธอทุกคนนับแต่บัดนี้ตราบเท่าของเธอจะได้เข้าถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ